เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 21 พฤษภาคม 2567 เราจะมาอัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนปาล์มกันนะคะ โดยสมาคมชาวสวนปาล์มแห่งประเทศไทย เตรียมนำทัพชาวสวนปาล์มบุกกระทรวงพาณิชย์ ในวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้ จี้แก้ปัญหาโรงสกัดกดราคาลดฮวบ 3.40 บาทต่อกิโลกรัม อ้างผลผลิตทะลักโรงงานผลิตไม่ทันขณะที่บอร์ดกนป.วอนโรงงานเดินเครื่องปกติ แนะรัฐหนุนต่างประเทศปักหลักผลิตฐานในประเทศหวังช่วยแย่งซื้อดันราคา และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะล่าสุดนายมนัสพุทธรัตน์ประธานสมาพันธ์ชาวสวนปาล์มแห่งประเทศไทย และประธานกลุ่มแปลงใหญ่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่ากลุ่มเกษตรกรชาวสวนปาล์มในพื้นที่ภาคกลาง ซึ่งก็มีปทุมธานีสระบุรีนครนายก ซึ่งได้ทำการเพาะปลูกปาล์มน้ำมันในเขตพื้นที่ชลประทาน และได้รวมกลุ่มกันทำปาล์มคุณภาพโดยได้ดูแลต้นปาล์มและผลผลิตปาล์มตั้งแต่การคัดเลือกปลูกสายพันธุ์ปาล์มที่มีเปอร์เซ็นต์น้ำมันสูงใส่ปุ๋ยตามหลักวิชาการและให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ ตลอดจนตัดเฉพาะปาล์มสุกและไม่แยกลูกร่วง ซึ่งเมื่อนำผลผลิตส่งลานเท หากมีการผิดพลาดมีผลปาล์มดิบปะปนไป ทางลานเทก็จะดำเนินการคัดผลปาล์มดิบส่งคืน ให้ชาวสวนนำกลับไปทำปุ๋ย วันนี้ราคารับซื้อผลผลิตปาล์มราคาตกต่ำอย่างมากทั้งที่ราคาน้ำมันปาล์มดิบ หรือน้ำมัน CPO ในขณะนี้ราคาเกิน 30 บาท ซึ่งหากมาคำนวณราคาจะพบว่าทางกลุ่ม โรงสกัดน้ำมันปาล์มซึ่งผลผลิตปาล์มในราคานี้เท่ากับซื้อผลผลิตในเปอร์เซ็นต์น้ำมันปาล์มเพียง 13-14% ซึ่งในความเป็นจริงราคารับซื้อไม่น่าจะต่ำกว่าราคามาตรฐาน 18% ดังนั้นทางกลุ่มเกษตรกรจึงได้รวมตัวกันมายื่นหนังสือในวันที่ 23 พฤษภาคมนี้ เพื่อขอให้ทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้รับทราบถึงความเดือดร้อนของเกษตรกรตลอดจนช่วยตรวจสอบราคาน้ำมันปาล์มเพื่อให้ทางกลุ่มโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มได้มีการรับซื้อผลผลิตปาล์มในราคาที่เหมาะสมในราคาเปอร์เซ็นต์ที่เป็นธรรมด้วย สอดคล้องกับนายวิโรจน์เพชรร่วง กรรมการคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติหรือกนป.ก็ได้พูดถึงว่าราคาปาล์มที่ลงมาอย่างต่อเนื่องต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า โดยให้โรงงานอย่าปิด ให้เดินเครื่องปกติซื้อผลปาล์มจากเกษตรกรก่อน จากปัญหาต้องยอมรับว่าในชุดรัฐบาลขาดบุคลากรที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องปาล์มจึงทำให้ไม่ค่อยสนใจเรื่องปาล์มน้ำมันเท่าไหร่นัก วันนี้ปาล์มเข้าโรงงานเยอะมากและทำให้โรงงานต้องตัดคิวปาล์มที่เน่าเสียคารถทิ้งเลยทำให้คิวใหม่สดเข้าขายแทนเพราะไม่ทันแล้วบางโรงงานรับไม่ไหวก็เลยปิดหยุดซื้อ 2-3 วัน เพื่อแก้ปัญหาเคลียร์ของเก่าที่สะสมให้หมดแล้วค่อยรับซื้อของใหม่จะได้หีบทันลานเท จะได้หีบทัน ลานเทเริ่มต้นตั้งแต่ 3.40 ถึง 3.80 บาทต่อกิโลกรัมแต่ถ้าเป็นเจ้าของประจำทางโรงงานจะให้ราคาสูงถึง 4 บาทต่อกิโลกรัมจากสต็อกน้ำมันปาล์ม 2.5 แสนตันในประเทศไม่ได้ล้นแต่โรงงานมีไม่เพียงพอที่จะรับผลปาล์มจึงทำให้ทั้งลานเทรับไม่ไหวประกอบกับ โรงงานปิดรับซื้อชั่วคราวทำให้ลานเทหยุดรับซื้ออัตโนมัติซึ่งก็เป็นเรื่องที่สวนทางกับก่อนหน้านั้นที่ทางโรงงานเคยแจ้งว่า ต้องการผลปาล์มจำนวนมากถึง 30 ล้านตันแต่ผลปาล์มทั้งประเทศมีแค่ 20 ล้านตันหากเป็นอย่างนี้ส่วนตัวคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะให้ชาวต่างชาติมาลงทุนตั้งโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มในไทยก็เชื่อว่าจะทำให้กลไกตลาดช่วยเดินปกติมีการแย่งซื้อเพราะทุกวันนี้ชาวสวนไม่มีอำนาจในการต่อรองเลยนี่คือคืบหน้าสำหรับชาวสวนปาล์มนะคะโดยเตรียมนัดชาวสวนปาล์มบุกกระทรวงพาณิชย์ 23 พฤษภาคมนี้เพื่อยื่นหนังสือ